ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุดตอนที่9จากปรมัตถทีปนีอัตถกถาขุททกนิกายอุทานอัตถกถาโพธิวรรคปฐมโพธิสูตรที่1หลังจากพระองค์ประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขคือสุขอันเกิดแต่ผลสมาบัติแล้ว บรรดาคำเหล่านั้นคำว่าวิมุตติได้แก่วิมุตติห้าคือตทังควิมุตติวิกขัมภนวิมุตติสมุจเฉทวิมุตติปฏิปัสสัทธิวิมุตติและนิสรณวิมุตติบรรดาวิมุตติห้าเหล่านั้นความหลุดพ้นโดยหลุดพ้นจากธรรมะอันเป็นข้าศึกนั้นๆด้วยองคุณนั้นๆเช่นการบริจาคไทยธรรมเป็นต้นและด้วยองค์แห่งวิปัสสนา เช่นการกำหนดนามรูปเป็นต้นตราบเท่าที่องค์นั้นๆยังเป็นไปโดยไม่มีการเสื่อมจัดเป็นปหานะในวงเล็บกาละคือการหลุดพ้นจากความตระหนี่และความโลภเป็นต้นด้วยทานจากปาณาติบาตเป็นต้นด้วยศีลจากสักกายทิฏฐิด้วยการกำหนดนามรูป จากทิฏฐิที่ไม่มีเหตุและมีเหตุไม่แน่นอนด้วยการกำหนดปัจจัยและธรรมะที่มิใช่ปัจจัยจากความเป็นผู้สงสัยด้วยการข้ามพ้นความสงสัยอันถัดจากนามรูปนั้นนั้นแลจากการยึดถือว่าเราว่าของเราด้วยการพิจารณาถึงรูปเป็นกลุ่มเป็นก้อนจากความสำคัญในที่ไม่ใช่ทางว่าเป็นทางด้วยการกำหนดว่าทางและไม่ใช่ทางจากอุเฉททิฏฐิด้วยการเห็นความเกิดแห่งนามรูปจากสัสสตทิฏฐิด้วยการเห็นความดับซึ่งรูปนามจากความสำคัญในสิ่งที่มีภัยว่าไม่มีภัยด้วยการเห็นว่าเป็นภัยจากความสำคัญว่าน่ายินดีด้วยการเห็นว่าเป็นโทษ จากความสำคัญรูปว่าน่าเพลิดเพลินด้วยการเห็นรูปว่าน่าเบื่อหน่ายจากความเป็นผู้ไม่อยากหลุดพ้นด้วยญาณคือความใคร่เพื่อจะหลุดพ้นจากความไม่วางเฉยด้วยญาณคือความวางเฉย จากภาวะอันเป็นความขัดแย้งระหว่างธรรมทิฏฐิและพระนิพพานด้วยอนุโลมญาณและพ้นจากภาวะมีสังขารเป็นนิมิตด้วยโคตรภูญาณนี้ชื่อว่าตทังควิมุตติในวงเล็บหลุดพ้นด้วยธรรมะคู่ปรับกันคือหลุดพ้นชั่วคราวอันหนึ่งความหลุดพ้นที่รู้ชัดโดยไม่เกิดนิวรณ์มีกามฉันทานิวรณ์เป็นต้นและให้เกิดธรรมะที่เป็นข้าศึกมีวิตกเป็นต้นในวงเล็บข่มไว้ ด้วยสมาธิขั้นอุปจารสมาธิและอัปปนาสมาธิตลอดเวลาที่ยังไม่ออกจากสมาธินั้น นี้ชื่อว่าวิกขัมภนวิมุตติในวงเล็บหลุดพ้นด้วยข่มหรือสะกดไว้ ความหลุดพ้นด้วยการละได้เด็ดขาดโดยให้เกิดขึ้นไม่ได้อีกโดยสิ้นเชิงแห่งกองกิเลสฝ่ายสมุทัยที่กล่าวไว้โดยในเป็นต้นว่าเพราะละทิฏฐิตามสมควรในสันดานแห่งพระอริยเจ้าผู้ดำรงอยู่ในมรรคนั้นๆเพราะท่านทำอริยมรรคสี่ให้เกิดนี้ชื่อว่าสมุจเฉทาวิมุตติหลุดพ้นโดยเด็ดขาด ก็ภาวะที่กิเลสสงบระงับไปในขณะแห่งผลจิตนี้ชื่อว่าปฏิปัสสัทธิวิมุตติในวงเล็บหลุดพ้นด้วยความสงบพระนิพพานที่ชื่อว่าพ้นจากสังขารทั้งปวงเพราะสลัดออกซึ่งสังคตธรรมทั้งปวงนี้ชื่อว่านิสรณวิมุตติในวงเล็บหลุดพ้นด้วยการพ้นออกไป แต่ในที่นี้ท่านประสงค์เอาการหลุดพ้นด้วยอำนาจแห่งผลจิตซึ่งมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเหตุนั้นข้าพเจ้าจึงกล่าวว่าคำว่าเสวยวิมุตติสุขในวงเล็บวิมุตติสุขังสุขปฏิสังเวทีความว่าพระองค์ประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขคือสุขเกิดแต่ผลสมาบัติในวงเล็บหน้า 45 อีกอย่างหนึ่งวิมุตติได้แก่ภาวะที่จิตหลุดพ้นจากอุปกิเลสด้วยทำให้สงบระงับ อีกอย่างหนึ่งพึงทราบว่าจิตนั้นแหละหลุดพ้นเช่นนั้นได้ สุขอันเกิดหรือเกี่ยวด้วยวิมุตตินั้นชื่อว่าวิมุตติสุขและในที่นี้เพราะพระบาลีว่าท่านผู้เจริญอุเบกขานี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในชื่อว่าความสงบความสุขพึงทราบว่าอุเบกขาจัดเป็นความสุขได้ด้วยสมจริงดังคำที่ท่านกล่าวไว้ในอรรถกถาสัมโมหวิโนทนีว่าก็อุเบกขาท่านกล่าวว่าสุขเหมือนกันเพราะมีความสงบเพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเข้าอรหัตสมาบัติอันประกอบด้วยฌานที่สี่ไม่เข้าสมาบัติอื่นอีกอย่างหนึ่งความเข้าไปสงบสังขารทุกข์ท่านเรียกว่าสุขเหมือนในประโยคเป็นต้นว่าการเข้าไปสงบสังขารเป็นสุขฉันใดเฉพาะปฏิปัสสัทธิวิมุตติที่ได้มาจากผลอันเลิศคืออรหัตผลเพราะเป็นความสงบกิเลสและทุกข์ทั้งสิ้นพึงทราบว่าสุขในที่นี้ฉันนั้น วิมุตติสุขนี้นั้นมีสองอย่างโดยแยกตามความเป็นไปของผลจิตคือในมรรควิถีหนึ่งในการอื่นหนึ่งผลจิตสามหรือสองในวงเล็บขณะที่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อันเป็นผลของวิมุตติสุขนั้นๆย่อมเกิดขึ้นในลำดับอริยมรรคแต่ละมรรคเพราะโลกุตตรกุศลให้ผลโดยไม่เว้นว่าง ในคราวที่อนุโลมจิตสองดวงเกิดในชวนาวาระที่อริยมรรคเกิดขึ้นจิตดวงที่สามจัดเป็นโคตรภูจิตดวงที่สี่จัดเป็นมรรคจิตต่อแต่นั้นไปเป็นผลจิตสามดวงแต่ในคราวที่อนุโลมจิตเกิดขึ้นสามดวงจิตดวงที่สี่เป็นโคตรภูจิตดวงที่ห้าเป็นมรรคจิตต่อแต่นั้นไปเป็นผลจิตสองดวง จิตที่สี่ที่ห้าย่อมเป็นไปด้วยอำนาจอัปปนาด้วยประการฉนี้ต่อแต่นั้นดำเนินไปไม่ได้เพราะใกล้ต่อภวังคจิตแต่อาจารย์บางพวกกล่าวว่าแม้จิตดวงที่หกก็เป็นอัปปนาคำนั้นท่านขานไว้ในอรรถกถาแล้วพึงทราบผลจิตในมรรควิถีด้วยประการฉนี้ ผลจิตในการอื่นย่อมเป็นไปด้วยผลสมาบัติและที่เกิดขึ้นแก่ท่านผู้ออกจากนิโรธสมาบัติท่านสงเคราะห์ด้วยผลสมาบัตินั้นเองก็ผลสมาบัตินี้นั้นว่าโดยอัตถะเป็นวิบากแห่งโลกุตตรกุศลจิต อันมีพระนิพพานเป็นอารมณ์พึงทราบว่าเป็นอัปปนาถามว่าผลสมาบัตินั้นพวกไหนเข้าได้พวกไหนเข้าไม่ได้ตอบว่าปุถุชนทั้งหมดเข้าไม่ได้เพราะยังไม่บรรลุพระอริยเจ้าชั้นต่ำก็เข้าผลสมาบัติชั้นสูงไม่ได้เหมือนกันฝ่ายพระอริยเจ้าชั้นสูงจะไม่เข้าผลสมาบัติชั้นต่ำเพราะท่านสงบระงับด้วยการเข้าถึงความเป็นในวงเล็บอริยะบุคคลชั้นสูงขึ้นแล้วพระอริยเจ้านั้นๆย่อมเข้าผลสมาบัติของตนของตนเท่านั้นแต่อาจารย์บางพวกกล่าวว่าพระโสดาบันบุคคลและพระสกทาคามีบุคคลย่อมไม่เข้าผลสมาบัติพระอริยบุคคลชั้นสูงสองพวกเท่านั้นที่เข้าเพราะท่านทำให้บริบูรณ์ในสมาธิได้ข้อนั้นไม่มีเหตุผลเพราะแม้ปุถุชนก็เข้าโลกิยสมาธิที่ตนได้แล้วอีกอย่างหนึ่งจะหาเหตุผลในข้อนี้ไปทำไม สมจริงดังที่ท่านกล่าวไว้ในปฏิสัมภิทาว่าสังขารุเบกขาญาณ10เหล่าไหนที่เกิดขึ้นด้วยวิปัสสนาโคตรภูธรรม10เหล่านั้นเกิดขึ้นด้วยวิปัสสนาในการตอบปัญหาดังกล่าวนี้ท่านกล่าวถึงการเข้าผลสมาบัติของพระอริยเจ้าเหล่านั้นว่าเพื่อประโยชน์แก่โสดาปัตติผลสมาบัติเพื่อประโยชน์แก่สกทาคามิผลสมาบัติเพราะฉะนั้นจึงสรุปในข้อนี้ว่าพระอริยเจ้าทั้งปวงย่อมเข้าผลสมาบัติที่เป็นของท่านเองถามว่าก็เพราะเหตุไรพระอริยเจ้าเหล่านั้นจึงเข้าสมาบัติตอบว่าเพื่ออยู่เป็นสุขในปัจจุบันเหมือนอย่างว่าพระราชาเสวยสุขในราชสมบัติเทวดาเสวยทิพยสุขฉันใด พระอริยเจ้าทั้งหลายก็ฉันนั้นกำหนดเวลาไว้แล้วเข้าผลสมาบัติในเวลาที่ต้องการด้วยคิดว่าเราจักเสวยโลกุตระสุข ถามว่าผลสมาบัตินั้นเข้าอย่างไรหยุดอย่างไร ออกอย่างไร ตอบว่าก่อนอื่นการเข้าผลสมาบัตินั้นมีสองอย่างคือไม่ใส่ใจอารมณ์อื่นนอกจากพระนิพพานและใส่ใจถึงพระนิพพานเหมือนดังที่ท่านกล่าวไว้ว่าท่านผู้มีอายุปัจจัยแห่งการเข้าเจโตวิมุตติสมาบัติอันไม่มีนิมิตมีสองอย่างคือการไม่ใส่ใจถึงนิมิตทั้งปวงและการใส่ใจถึงธาตุที่หานิมิตไม่ได้ ก็ในที่นี้มีลำดับการเข้าผลสมาบัติดังต่อไปนี้พระอริยสาวกผู้ต้องการเข้าผลสมาบัติ ไปในที่ลับหลีกเร้นอยู่พึงพิจารณาสังขารด้วยอุทยัพพยญาณเป็นต้น เมื่อท่านรู้แจ้งตามลำดับความเป็นไปอย่างนี้จิตย่อมเข้าถึงนิโรธด้วยอำนาจผลสมาบัติ ต่อจากโคตรภูญาณโดยมีสังขารเป็นอารมณ์และผลจิตเท่านั้นเกิดมรรคจิตไม่เกิดแก่พระเสกขบุคคลเพราะท่านน้อมไปในผลสมาบัติส่วนอาจารย์เหล่าใดกล่าวว่าพระโสดาบันคิดว่าจะเข้าผลสมาบัติของตนเจริญวิปัสสนาแล้วเป็นพระสกทาคามีและพระสกทาคามีคิดว่าจะเข้าผลสมาบัติของตนเจริญวิปัสสนาแล้วได้เป็นพระอนาคามีดังนี้อาจารย์เหล่านั้นพึงถูกต่อว่าว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นพระอนาคามีก็จักเป็นพระอรหันต์พระอรหันต์ก็จักเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าก็จักเป็นพระสัมพุทธเจ้าละสิ เพราะฉะนั้นวิปัสสนาจึงให้สำเร็จประโยชน์ตามความประสงค์ตามอัธยาศัยด้วยเหตุนั้นสำหรับพระเสกขบุคคล ก็เกิดแต่ผลจิตเหมือนกันมรรคจิตไม่เกิดถ้าท่านบรรลุมรรคจิตที่สัมปยุตด้วยปฐมฌานไส ผลจิตที่สัมปยุตด้วยปฐมฌานเท่านั้นก็เกิดแก่ท่านถ้าท่านบรรลุมรรคจิตที่สัมปยุตด้วยฌานอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาทุติยฌานเป็นต้นไส ผลจิตที่สัมปยุตด้วยฌานอย่างใดอย่างหนึ่งในบรรดาทุติยฌานเป็นต้นก็เกิดถามว่าก็เพราะเหตุไรในที่นี้โคตรภูญาณจึงไม่มีนิพพานเป็นอารมณ์เหมือนที่เป็นปุเรจาริกของมรรคญาณตอบว่าเพราะผลญาณไม่เป็นธรรมะที่นำออกจากทุกข์ความจริงธรรมะคืออริยมรรคเท่านั้นเป็นธรรมะนำออกจากทุกข์สมจริงดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าธรรมะเหล่าไหนเป็นธรรมะที่นำออกจากทุกข์อริยมรรคสี่ที่ไม่นับเนื่องในโลกเป็นธรรมะนำออกจากทุกข์เพราะฉะนั้นโคตรภูญาณอันเป็นอนันตรปัจจัยแห่งสภาวะธรรมที่นำออกจากทุกข์โดยส่วนเดียวซึ่งดำเนินไปโดยสภาวะที่ออกจากสองฝ่ายต้องออกจากนิมิตก่อนเพราะฉะนั้นโคตรภูญาณนั้นมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ถูกต้องแล้ว แต่ว่าญาณที่เป็นปุเรจาริกของผลญาณซึ่งมีสภาวะไม่ออกไปเพราะไม่เป็นธรรมะนำออกจากทุกข์เหตุที่กำจัดกิเลสซึ่งกำลังเป็นวิบากของอริยมรรคไม่ได้เพราะได้เจริญอริยมรรคไว้แม้บางคราวจะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็ไม่ถูกไม่ควรเพราะอนุโลมญาณในทั้งสองฝ่ายมีอาการไม่เท่ากันเพราะอนุโลมญาณในอริยมรรควิถีอันถึงความบริบูรณ์อย่างสูงสุดด้วยโลกิยญาณอันทำลายได้อย่างดีซึ่งกองโลภะเป็นต้นอันมีมากมายซึ่งไม่เคยแทงตลอดมาก่อนเกิดขึ้นอนุโลมแก่มรรคญาณส่วนในผลญาณวิถีอนุโลมญาณนั้นๆไม่มีความขวนขวายในอริยมรรควิถีนั้นเพราะมรรคนั้นๆตัดกิเลสนั้นๆได้เด็ดขาดจึงเป็นเพียงบริกรรมให้เกิดความพรั่งพร้อมแห่งความสุข อันเกิดแต่ผลสมาบัติของพระอริยเจ้าทั้งหลายอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอนุโลมญาณเหล่านั้นจึงไม่มีการออกจากที่ไหนๆเพราะญาณในที่สุดแห่งอนุโลมญาณเหล่านั้นอันมีสังขารเป็นนิมิตพึงมีพระนิพพานเป็นอารมณ์จากการออกจากสมาบัติ ก็เพราะคำอธิบายดังว่านี้เมื่อพระเสกขบุคคลพิจารณาสังขารทั้งหลายด้วยอุทยัพพยญาณเป็นต้นเพื่อจะใช้ผลสมาบัติของตน ผลเท่านั้นจึงเกิดขึ้น ในลำดับวิปัสสนาญาณมรรคไม่เกิด ฉะนั้นคำอธิบายดังกล่าวมานี้ จึงเป็นคำอธิบายถูกต้อง จึงทราบการเข้าผลสมาบัติดังกล่าวมาอย่างนี้ก่อน ก็ผลสมาบัตินั้นมีการตั้งอยู่โดยอาการสามอย่าง ตามพระบาลีว่า ผู้มีอายุ ปัจจัยแห่งการตั้งอยู่ของเจโตวิมุตติ อันหานิมิตมิได้ มีสามอย่างแล คือ การไม่มนสิการถึงนิมิตทั้งปวงหนึ่ง การมนสิการถึงธาตุอันหานิมิตมิได้หนึ่ง การเตรียมตัวไว้ก่อนหนึ่ง เชิงอัดจากมัชฌิมานิกายมูลปัณณาสเล่ม12ข้อ503หน้า543ในสามอย่างนั้น คำว่าการเตรียมตัวไว้ก่อนในวงเล็บบุพเพจะอภิสังขาโรได้แก่ การกำหนดเวลาไว้ก่อนเข้าสมาบัติก็เพราะท่านกำหนดไว้ว่าจะออกในเวลาโน้นจึงไม่ออกตราบเท่ายังไม่ถึงเวลากำหนดด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ